ป้อเยียะหยังกิ๋นครับ
ลาบหมู
สีลำเนาะ เอาไปแบ่งเปื้อนได้ก่อ
ได้เลย เอาไปแบ่งกั๋นกิ๋นได้เลย
ขอบคุณครับ
Hi sis.
อ้าว มอลลี่ ไม่เจอกันตั้งนาน กลับมาจากอเมริกาแล้วเหรอ
ใช่ คิดถึงประเทศไทยมากมาก
เพิ่งกลับมาเหนื่อยๆ พักผ่อนก่อนนะ
แต่ไออยากจะไปเที่ยวในหมู่บ้านนี้อ่ะ ยูไปเป็นเพื่อนไอหน่อยสิ
งั้นดีเลย เรานัดกับเพื่อนๆ ว่าจะไปปั่นจักรยานเล่นกันอะ ไปด้วยกันไหม
โอเค
อ้าว พลอยมาแล้วเหรอ แล้วนั่นพาใครมาด้วยอ่ะ
นี่มอลลี่ย่าเราเอง เพิ่งกลับมาจากอเมริกาน่ะ
น่ารักเหมือนตุ๊กตาเลย
สวัสดีครับ ผมชื่อไก่
แหม เราชื่อแฟร์นะ
เราชื่อไอดิน น้องมอลลี่หิวข้าวไหม พ่อพี่ทำลาบมาด้วยนะ
งั้นดีเลย เรากำลังหิวอยู่ ไป ไปกินข้าวกัน
อร่อยจังเลย มอลลี่ เธอลองชิมดูสิ
กินไม่ได้เหรอ
Ew, oh my god, what is this?
มันคือลาบหมู
แล้วพวกเราจะทำยังไงกันดีล่ะ ที่จะให้มอลลี่กินอาหารพื้นบ้านของเราได้
มอลลี่ เธอชอบกินอะไร
แฮมเบอร์เกอร์
งั้นเราก็เอาแฮมเบอร์เกอร์มาผสมกับลาบคั่วไหม
ก็ดีนะ วันพรุ่งนี้ทุกคนเตรียมของมานะ
เฮ้
มาเริ่มทำเบอร์เกอร์ลาบคั่วกัน
เริ่มจากนำหมูมาสับให้ละเอียด
จากนั้นนำเครื่องปรุงมาใส่แล้วผสมให้เข้ากัน
เอาลาบที่ได้ไปคั่วให้สุก
นำผักมาหั่นเตรียมไว้
อย่าลืมเตรียมขนมปังด้วยนะ
มอลลี่ลองชิมดูสิ อยากมีลาภต้องพึ่งดวง อยากมีคนควงต้องพึ่งเราครับผม
ความอร่อยของอาหารไม่ได้เกิดจากวัตถุดิบราคาแพง หรือหน้าตาของอาหารเท่านั้น แต่มาจากความร่วมมือร่วมใจของพวกเราทุกคน เหมือนกับการผสมผสานรสชาติของอาหารที่แตกต่างกันได้อย่างลงตัว ของกินบ้านฉัน ในจานบ้านเธอ เบอเกอร์บ้านเฮา เบอเกอร์ลาบคั่ว